สวัสดีค่ะ นี่เราจะมารีวิวบ้านนะคะ
ครับผมวันนี้ก็มารีวิวบ้าน ของป้าอ้อมอีกรอบหนึ่งนะครับ อยู่ที่บ้านเย้ยสแกอำเภอ เมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับคราวก่อนก็รีวิว อาจจะยังไม่เรียบร้อยดีวันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้รีวิวส่วนของห้องครัวด้วยนะครับ วันนี้ก็มี น้องไข่มุกมาช่วยรีวิวนะครับ ก็ เป็นบ้านของน้องไข่มุกอีกเช่นกันนะครับ นี่ครับเป็นบ้านโมเดิร์นโทนสีเทานะครับ กว้าง 9 ลึก 12 108 ตารางเมตรนะครับ 1.39 ล้านบาทนะครับ ราคาตอนนี้นะครับ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว เฉลียงระเบียง มานั่งกันตกหน้าบ้านนะครับ นี่เสาโชว์ 4 ต้นนะครับ
เอาค่ะนี่เข้าไปในบ้านกันนะคะ
เฉลียงหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้มีขยักยื่นออกมาเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนี้ห้องนอนใหญ่ แล้วก็เพิ่มมิติให้กับด้านหน้าด้วยนะครับ
มาในบ้านก็จะเจอห้องโถงอันใหญ่โตเลยค่ะ
เป็นห้องโถงของน้องไข่มุกนะครับ นี่ครับ นี่ครับอลูมิเนียมอบดำกระจกใสเขียวในส่วนของช่องแสงนะครับ หน้าต่างบานสไลด์นะครับ โปร่งโล่งแน่นอนครับ โชว์ระบบไฟ
ไฟก็จะสวยแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดู ห้อง นอนกันนะคะ นี่ค่ะนี่มีของนะคะถ้าเข้ามา
มาชมห้องแรกนะครับ ห้องนี้ก็มีขนาดอยู่ที่ประมาณ3คูณ3เมตร50นะครับ
ไฟก็จะเป็นไฟสามระดับ
โคมไฟ 5 โคมนะครับตรงกลางซาลาเปา
ส่วนนี้ห้อง
แล้วก็อีก 4 โคมจะเป็นดาวไลท์ LED นะครับ 4 นิ้วนะครับ ห้องถัดมานะครับ
ห้องน้ำใช่สามห้อง
ห้องถัดมาก็ประมาณ3คูณ3นะครับ
เปิดไฟค่ะ
ห้องของน้องไข่มุกเองนะครับ มีโคมไฟซาลาเปาโคมเดียวพอนะครับ โคมไฟ3 step เช่นกันนะครับ
เราจะไปดูห้องนอนสุดท้ายกันค่ะ
เดินออกมาก็ยังอยู่ในฟังก์ชันห้องโถงนะครับ ไปดูห้องนอน ห้องที่3นะครับ
นี่ค่ะ โล่งมากแล้วก็เปิดไฟได้สามระดับอย่างเช่นเคยค่ะ
โถงก็โอ่อ่าหรูหรานะครับ ห้องน้ำกับห้องครัวอยู่ข้างหลังนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวห้องครัวให้ดูด้วยนะครับ ประตูก็สไลด์รางบนนะครับ เป็นประตูกั้นระหว่างห้องครัวกับห้องโถงนะครับ เคาน์เตอร์เข้ามุมแบบนี้นะครับ top เคาน์เตอร์ก็ปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตสีดำนะครับ ตามมุมเคาน์เตอร์ก็ตกแต่งด้วยคิ้วสแตนเลสนะครับ
ในตู้นะคะก็จะมีของเยอะแยะมากมายหลายอย่างนะคะ
นี่ครับน้องไข่มุกก็รีวิวเคาน์เตอร์ให้ดูนะครับ หน้าบานก็มีบานซิงค์เดี่ยว บานซิงค์คู่ UPVC
ต่อไปนะคะเราจะไปดูห้องน้ำปัสสาวะ
ครับนี่ครับ ซิงค์ล้างจาน2หลุมอยู่ตรงหน้าต่างนะครับล้างจาน เพิ่มความโปร่งให้กับห้องครัวนะครับ
ไปดูห้องน้ำค่ะ
ไปชมห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำตรงนี้จะเป็นห้องสุขานะครับ
นี่ค่ะ
แล้วก็มีอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือนะครับ
ห้องน้ำจะ มีของตกแต่งประมาณนี้เลยค่ะ
บรรยากาศห้องน้ำนะครับ ผนังกรุตกแต่งด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนนะครับ ตรงกลางก็คาบด้วยโมเสกตรงนี้ก็เป็นช่อง
นี่ค่ะ
built-in นะครับ ไว้วาง
เป็นกระดาษเช็ดชู่นะคะ
อุปกรณ์ห้องน้ำนะครับ
ต่อไปเราจะไปรีวิวห้องอาบน้ำกันค่ะ
ช่องสวิตช์อยู่ในห้องน้ำนะครับ ประตู UPVC 70 สูง 2 เมตรนะครับ สีเทา ลูกบิดประตูเป็นลูกบิดทั่วไปนะครับ
นี่ค่ะห้องน้ำอาบน้ำก็จะมีฝักบัวอันใหญ่โตเลยค่ะ มีทั้งฝักบัวเล็กและฝักบัวใหญ่เลยจ้า
นี่น้องรีวิว น้องมุกรีวิวให้ดูแล้วนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ
นี่เลยค่ะ
โอเคครับผม
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ปูนปีใบปั๊มปูนปีใบปั๊ม